แขกรับเชิญของเราตอนนี้ก็มาอยู่ณตอนนี้นะทุกคนขอเชิญคุณอาร์มนั่นเองนะจ๊ะมาคนที่เป็นปริศนาของช่องดีมอยู่ตอนนี้ว่าเขาคือใครเดี๋ยวนี้เราจะมาถามเขากันว่าเขาเป็นใครกันนะจ๊ะสรุปมิวกับอาร์มเป็นอะไรกันขอตอบเลยนะทุกคนว่ามิวกับอาร์มเป็น
แฟนกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องมาลามิ้วนะคะทุกคน วันนี้มิวก็จะมาตอบคำถาม Q&A ที่ทุกคนสงสัยกันมากตอนนี้สงสัยกันเยอะมากนะคะทุกคนว่าอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็อยากรู้ว่าคำถามอะไรก็รอดูในคลิปแต่ก่อนจะเข้าไปในคำถาม เราก็จะมีอะไรดีๆมานำเสนอทุกคนนะคะคือ @55 ฟีฟ่าเกมค่ะทุกคน add กันไปดูได้นะทุกคนก็จะมีเกมอัปเดตใหม่เรื่อยๆแล้วก็เกมน่ารักน่ารักแล้วก็มิวได้ยินมาว่านะทุกคนตอนเนี้ยเขารับโอนผ่าน wallet ด้วยแหละดีมากแบบสำหรับคนที่ไม่มีธนาคารอ่ะทุกคนไปเล่นกันได้นะแบบมันดีเวอร์ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็เราจะมาเริ่มถามคำถาม Q&A กันแล้วก็แต่เราก็มีแขกรับเชิญนะแขกรับเชิญเราก็คือ แต่โฆษณาค่ะ แขกรับเชิญของเราตอนนี้ก็มาอยู่ณตอนนี้นะทุกคนขอเชิญคุณอาร์มนั่นเองนะจ๊ะมาคนที่เป็นปริศนาของช่องดีมอยู่ตอนนี้ว่าเขาคือใครเดี๋ยวนี้เราจะมาถามเขากันว่าเขาเป็นใครกันนะจ๊ะคำถามแรกก็คือโทรศัพท์อยู่ไหน ถามก่อนเอาแบบคำถามเด็ดๆเลยนะเด็ดเลยเด็ดสุดๆโอเคทุกคนเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน
A few moments later.
ก็คือ มิวถามมาว่ามิวกับอาร์มเจอกันครั้งแรกที่ไหนก็คือเจอกันที่มหาลัยก็คือในห้องเรียนแล้วก็รู้จักกับอาร์มได้ไงก็คือนั่งข้างกันก็คือนั่งเรียนข้างกันก็เลยรู้แนะนำตัวกันเพราะเห็นมันไม่มีเพื่อนคบไง ก็เลยทักทายหน่อย <laughs> แล้วก็คำถามยอดฮิตเลยทุกคนที่ทุกคนแบบ สงสัยกันมานานแล้วก็ไม่นานหรอกแต่ดีมามันตั้งเป็นประเด็นขึ้นมาก็เลยต้องมาตอบคำถามนี้ก็คือ สรุปมิวกับอาร์มเป็นอะไรกันขอตอบเลยนะทุกคนว่ามิวกับอาร์มเป็น
แฟนกันครับ
โอ๊ยเขินอะ
ไม่ใช่ครับเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนครับผม
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันอะทุกคนเข้าใจแล้วนะว่าเป็นเพื่อนกันห้ามคิดมากอีดีมันคิดมากต้องโดนตบแบบนี้ ทุกคนอย่าคิดไปไกลนะเราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ดีมคิดไปเองคิดไปเองอีกแล้ววันนี้เราก็มีดีมมาอยู่ในคลิปด้วยเดี๋ยวเราจะให้อาร์มไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะให้ดีมเข้ามาเองไปไหนก็ไปหมดประโยชน์แล้วยอกยอกโอเคค่ะทุกคนเราก็ได้อยู่กับ
คิดโอปะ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 
ไม่ใช่คนที่คิดมากที่สุดในสามโลกแล้วก็เอาไปเป็นประติดประต่อเป็นเรื่องจนได้ทุกคนเลยต้องออกมาพูดใช่ไหมใช่ไหม อยากจะโดนต้องรุมประณามคนแบบนี้นะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็น Q&A ของมิวกับของดีมต่อไปเมื่อกี้ของมิวกับของอาร์ม รู้แล้วนะทุกคนว่ามิวกับอาร์มเป็นแค่เพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันในมหาลัยเพิ่งรู้จักกันโอเคเธอต่อไปก็เรื่องคำถามเราสองคนได้เลยก็คือคำถามเราสองคนก็จะมีคำถามแต่คำถามเดิมๆนี่เลยสรุปมิวกับดีมเลิกกันไหมก็คือไม่ได้เลิกกันนะทุกคนแล้วก็คำถามต่อไปก็คือทำไมต้องทำคลิปห่างกันก็คือช่วงเนี้ยเปิดมหาลัยใช่ไหมก็เลยแบบต่างคนต่างเรียนแล้วก็อยู่คณะกับสาขาเดียวกันแต่อยู่คนละ sec มันก็เลยได้เวลาเรียนไม่ตรงกันมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอกันแล้วดีมก็จะไปถ่ายคลิปส่วนใหญ่ก็จะคลิปสาว sec มันเยอะ
ใช่ก็แบบเป็นทีมงานดีม
ไม่เป็นสาว ก็นั่นแหละทุกคนที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้เลิกกันนะทุกคนแล้วไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยแต่แค่เรียนคนละเวลาคนละ sec กันมันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราเรียนคนละ sec แต่ห้องเดียวกันแล้วเวลามันเลิกพร้อมกันก็เลยมาทำคลิปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจทุกคนจะได้ไม่ต้องคิดว่าแบบเราสองคนเลิกกันแล้วพี่ก็ไปคบกับอาร์มอะไรเงี้ยไม่ใช่นะก็คือยังคบกันอยู่คำถามต่อไปจ้ะเธอพี่ดีมทำพี่มิวทำยากไหมที่จะไม่รู้สึกหึงพี่ดีมกับงานที่พี่ดีมทำก็ตอนแรกอะช่วงคบแรกๆอะจะยากหน่อยยากแต่หลังๆพอแบบเริ่มเข้าใจใช่ไหมมันก็แบบเริ่มแบบเข้าใจอะทุกคนมันก็ไม่ได้หึงแล้วอะก็เข้าใจว่ามันเป็นงานแต่อาจจะมีนอกเหนือกว่านั้นแต่เราไม่รู้ไง ก็นั่นแหละทุกคนก็ทำไม่ยากหรอกถ้าเกิดเราเข้าใจกันซึ่งกันและกันอะทุกคนมันก็จะ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขสงบ
อืม
เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่
คำถามต่อไปเลยไร้สาระอีกแล้วคำต่อไปก็จะเป็นโหคำถามนี้ยอดฮิตไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกที่ไหนเธอตอบก่อนเลย
โรงเรียน
เฮ้ยมั่ว เอาใหม่เธอตอบก่อน เธอไม่รู้เธอจำไม่ได้ตอบพร้อมกัน
หนึ่งสองสามเซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกตแหมมันให้เราไม่รู้ ตอนถามคำถามอะทุกคนใช่ปะตอนเรียกคำถามอะมันไม่รู้มันตอบว่าหน้าโรงเรียนไปเราสองคนไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกที่เวสเกตนะก็ไปได้แค่นี้แหละเพราะบ้านใกล้ๆเพราะตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ประมาณม.4 ยังไม่โตขนาดนี้ก็เลยได้แค่นั้นจริงๆได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดังคำต่อไปจ้า อยากถามพี่ดีมว่าเวลาพี่มิวงอนน่ารักไหมน่ารักมากครับทุกคน
ตอบแทนเฉยเลย
โอเคดีมตอบ
ไม่ครับก็แบบจะเป็นแบบโมโหร้ายเหมือนแบบเนี่ยเห็นละเห็นสายตาไหมฮะ
ตอบความจริงเหอะจริงๆเป็นคนน่ารัก
เออมันแบบเหมือนก็อดซิลล่า
ไม่เชื่อถามอาร์ม
อามตอบหน่อยเพื่อน
อาร์มกูน่ารักปะน่ารักมากอาร์มตอบแล้วได้ยินดีมอ่ะไม่ชอบชมแฟนตัวเองเลยชอบชมแต่สาวคนอื่นอ่ะ ต้องพูดสรุปเขาน่ารักไหม
น่ารัก
ดีมากพูดฉันดี <laughs> โอเคค่ะทุกคนคำถามสุดท้ายนะก็จะเป็นคำถาม ยอดฮิตติดเทรนด์อีกแล้วค่ะเมื่อไหร่พี่มิวจะทำผมสีชมพู
อันนี้ตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
โอเคค่ะทุกคนเรื่องพี่มิวทำผมสีชมพูอะคือทำอยู่แล้วที่พี่ยังไม่ทำก็คือยังติดธุระอยู่ธุระสำคัญที่ยังต้องไว้ผมนี้ถ้าเกิดทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเจอแน่นอนผมสีชมพู
โอ้ย
โอเคไหม
ถ้าคลิปนี้ถึง
เอาอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วมันไม่ถึงโอเคทุกคนพี่ก็มีคำถามเท่านี้แหละ
อ้าวแล้วนี่เธอเล่น Line @55 FIFA Game ด้วยเหรอเนี่ย
เล่นดิทำไมอ่ะเขาเล่นง่ายได้เงินจริงนะเว็บเนี่ย
ลอง add ไปลอง add ไป
ลอง add
ล่าสุดนี่เพิ่งเล่นเลยเกมได้เอาไปเปย์สาวด้วยเอาไปเปย์เพื่อนด้วย
ก็ว่าแหละวันนั้นชวนขึ้นห้องแล้วก็เลยขึ้นห้องเพื่อ
เฮ้ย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 
อะไร <laughs> ได้จบไหมเธอดิใช่เขาก็เล่นอันนี้เล่นมานานแล้วก็คือมันได้เงินจริงอ่ะมันเล่นง่ายได้เงินแล้วเกมแต่ละสัปดาห์มันก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะมันดีเกินอ่ะน้องๆ
แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันมีระบบแบบโอนผ่าน True Wallet แล้วไง
ใช่แล้วสำหรับคน
ก็คือสะดวกขึ้น
โอเคทุกคนเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปเอาแฟนกูมาปิดคลิปอ่ะมา
อ่ะมา
ไม่ปิดด้วยนะสามคน
อ๋อ ปิดเลยเหรอ
โอเคทุกคนเราสามคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆในช่องมิวด้วยนะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณอาร์มมากแล้วก็ขอบคุณดีมด้วยที่มาช่วยพูดในคลิปนะคะแล้วก็พวกเราขอตัวลาไปเท่านี้นะคะบ๊ายบายแล้วก็ฝากกดติดตาม
ช่อง DJ ดรีมเมอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ IG อาร์มนะครับ
เดี๋ยวแปะไว้ให้อยาก
ไอ้ไม่
รู้ว่าทุกคนอยากได้
รู้
รู้
แต่คนเนี้ยของผมครับ
ไม่ได้ของเขา
ของผมครับ
ของเขาโอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายกล้องเร็ว
โอ้ย อ่ะใครอยากให้อาร์มจุ๊บนะครับกดไลค์จุ๊บใส่กล้องแล้วเดี๋ยวกูปิดเลย1 2 3